ด้วยเด็กด้วยอ่ะปิดด้วยสาวๆอ่ะบ๊ายบาย
คุมผ้าแล้วขับรถหนูเห็นทางเหรอ
น้องปะปุ๊กขอบคุณค่ะอ่ะบ๊ายบายจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย จุ๊บด้วย
คุณหน่อยบอกมีกำลังใจที่ได้เห็นตาแฝด
ไอ้บาบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บ
คุณ
บายจุ๊บก่อน
จูก่อนแล้ว จ่ออ่ะจ่อ
คุณสุรีรัตน์บอกว่าวันนี้ทานปกติได้ดูย้อนหลัง แล้วก็ส่งดาวให้เรา50ดวง
ฉลาม ไหนเสือเสืออ้าปากไหนเสือ โหไหนเสืออ้า
นะครับขอบคุณนะครับ
จุ๊บด้วยค่ะ จุ๊บยิ้มหวานยิ้มหวานป้าฉลามดูยังไงป้าฉลาม วันเสาร์งานที่ไหนคะงานที่บิ๊กซี อ้าปาก